สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ห้ามิถุนายนนะครับหกนาฬิกาสิบเก้านาทีเราดู ภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราดู ภาพเมื่อวานนิดนึงนะอ่าเมื่อวานเนี่ยนะครับ XAU เขาย่อลงมาลึกนะครับแต่ถามว่ามัน นิวโลหรือยังก็ยังนะครับถ้าใครถือ buy อยู่นะครับกรอบ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบแปด เนี่ยพอจะถือเล่นเด้งก่อนได้นะครับเมื่อคืนล่าสุดตอนสี่ทุ่มเรามองว่ามันน่าจะเด้งได้บ้างนะครับแต่ว่า มันดึกแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงตรงไหนนะ นะครับถ้าเรากำไรอยู่ก็กันทุนไว้หน่อยนะครับ มุมมองของเมื่อคืนก็คิดว่า พอมันมีแรงซื้อกลับบ้างเนี่ยนะครับมันน่าจะเด้งไปบ้างนะครับแต่ถ้าเราอยากจะถือยาวจริงมันก็ค่อยๆถือกันทุนมาเรื่อยๆนะ นะครับโซนเมื่อคืนเนี่ยตัวสามสิบก็คือที่เลเวล Fibo สามแปดสองนะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะไกลไปกว่านั้นมันก็ควรยก high ยก low กลับเดี๋ยวเราดู detail ตรงนี้ล่าสุดกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราดู อีเวนต์วันนี้นิดหนึ่งนะครับวันนี้วัน วันพุธที่ห้านะครับผมก็จะเลือกวันที่ห้านะครับ apply setting พอ apply setting นะครับเราดูระหว่างวันนะครับก็ภาคเช้าก็จะมี impact อยู่ค่าหนึ่งนะ จี ดี พี ของสกุล จริงๆมันต้องเป็นตอนนี้ นะครับตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็น จี ดี พี ของออสเตรเลียนะครับอันนี้มีผลในทางอ้อมๆนะ นะครับเดี๋ยวผมแคปให้พวกเราดูดีกว่านะครับ ทางอ้อมมีของ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับอันนี้อ้อมนะ นะครับทางตรงคืนนี้ครับเยอะนะ อันนี้ตรงครับ คืนนี้คิดว่าราคาจะปั่นป่วนได้สูงนะเพราะว่า ดูแล้วช่วงเวลาของตัวเลข USD มันค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงเวลาเดียวกันก็จะมีสกุลดอลลาร์แคนาดาประกอบด้วย นะครับสำหรับดอลลาร์แคนาดาเนี่ยตัวเลขที่มัน มีความสูงหรือต่ำมากๆเนี่ยจะมีผลเข้ามา ที่อาจจะแซง ตัว USD ได้นะครับแต่ว่าลำดับความสำคัญแรกๆเนี่ยเราต้องมอง USD เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวให้มันสะท้อนภาคกลางวันไปเสร็จเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปภาคค่ำ สำหรับข่าวภาคค่ำทีนะแต่เบื้องต้นให้รู้ว่ามัน มันมีโอกาสที่จะ Impact สำหรับภาคค่ำ คืนนี้นะครับ อ่าทีนี้เอาดูตอนนี้เลยครับ XAU นะเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ถ้า XAU ตอนนี้เลยนะครับ เมื่อคืนมันก็ย่อมาลึก นะครับถ้าเรามองย้อนไปภาพเมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ย มันเป็นการที่ เขาย่อลงมาเนาะ นะครับมีเด้งนิดหนึ่งแล้วก็ขาย low ใหม่แต่ว่าขาย low ใหม่เนี่ย มันยังไม่ทำ low ใหม่แล้วก็เริ่มมียก high ยก low คือมันมีโอกาสจะเด้งมาตรงนี้นะครับมันบ่อยครั้งเหมือนกันที่เหมือนจะลงมาหลุด low แต่ไม่หลุดนะ อันนี้ในเชิงเทคนิคก็ยังมองว่าเขายก low อยู่ก็มีโอกาสจะเป็นปรับขึ้นมาทางนี้ก่อน นะครับ ถ้าเราใช้ Fibo retrace วัดย่อดูนิดหนึ่งนะครับ ภาพของเมื่อวานมันย่อมาเกือบหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับแต่ถ้าพอมีแรงซื้อกลับแบบนี้ นะครับพอมีแรงซื้อกลับมาบ้างเนี่ยครับมีถอดไส้ล่างก็จะมี แรงซื้อกลับมานะครับก็สันนิษฐาน ว่ามันอาจจะยังเป็นการเด้งก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันเด้งต่อได้ในวัน นะครับแนวที่มีโอกาสจะถึง นะครับแนวที่มีโอกาสจะเด้งถึงก็ไปได้ทางนี้ครับ ในสำคัญนะถ้าคือยังมีเด้งต่อได้นะก็ สามสิบห้านะครับแล้วก็ไกลกว่านั้นมีสี่สิบนะ นะครับกรณีที่เขายืดเขาวิ่งต่อ อาจจะวิ่งมาสักโซนสักสี่สิบห้าแต่สันนิษฐานนะตรงนี้มันคือโซนต้านนะครับ มันอาจจะ อาจจะไปได้ยากในรอบแรกๆเนาะ นะครับก็ยังสันนิษฐานว่ามันคือการเด้งนะ ถ้าเด้งไปมันอาจจะมีย่อมาอีก นะครับกรณีหลุดโล อันนี้คือลงนะ นะครับทีนี้เราในสำคัญของวันนี้ก็มีข่าวใช่ไหม ถ้ากลางวันก็มีของ เอ ยู ดี นะครับ แปดสามศูนย์ นะครับ นอ นะครับภาคค่ำภาคค่ำภาคค่ำมีหลายค่านะ ตั้งแต่ ทุ่มสามทุ่มสิบห้าไปถึงสามทุ่มครึ่ง นะครับ USD นะครับมีตั้งแต่ สิบเก้า สิบห้า นะครับจนถึง ยี่สิบเอ็ด สามสิบนะครับ อ่านะครับก็ค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวค่อยตามดูนะเดี๋ยวผมเขียนเป็น แบบนี้ให้เพราะว่า จะได้เตือนว่ามันมีอีเวนต์ด้วยนะครับ นะครับกรณีเด้งไปนะครับ นะครับกรอบสะสมนี่มันอยู่ในกรอบสะสมนะมี high อยู่ที่ สองสามห้าสี่นะครับ ด้านล่างมีสองสามหนึ่งห้านะ นะครับก็ใครถือหน้าบายอยู่ลองถือดูก่อนละกันเนาะแต่กันทุนไว้นิดนึงนะครับคนจะ sell เพิ่ม เดี๋ยวเราดูกับตัวทีนะครับ อันนี้เป็น XAU Time Frame สามสิบนาทีฮะ XAU เอ็ม สามสิบ นะครับเดี๋ยวเช้านี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวถ้ามุมมองเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับ อัปเดตทีละช่วงแล้วกันนะ นะครับคนถือหน้าบายนะครับ กรอบสองสามสองสองสองแปดนะครับถือ ดูข่าว แปดสามศูนย์ก่อนได้ครับ นะประมาณนี้ก่อนนะครับ ไอเดีย XAU ภาคกลางวันสวัสดีครับ